อุ้ยสามสิบแปด โอเคเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญครับ โอเคหกสิบสวยครับ โอเค โอเคเจ็ดสิบครับก็ยังดี โอเคเก้าสิบสองครับไพโลเพกชามีการ์ดหนึ่งพันมาขายผมเหรอ มาครับต่อกันวันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเห็นป่ะเพราะผมยังไม่กดเปิดร้านนะมันก็จะคาอยู่ที่แปดนาฬิกาอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะครับก็ตอนนี้เราก็ยังไม่มีอะไรเออเดี๋ยวผมดูการ์ดเช้านี้ผมจะเปิดการ์ดก่อนดีกว่าป่ะผมว่านะ ขายขายขายโอเคสามใบ จัดเตรียมร้านก่อนที่จะเปิดร้านครับ เก้าสิบไปเลย เดี๋ยวผมจะลองเปิดการ์ดยาวๆก่อนดีกว่าอืมผมเอาลิขสิทธิ์ตัวนี้ไปดีกว่าอ่ะผมเอาลิขสิทธิ์ตัวนี้แล้วก็ซื้ออันนี้มาสองกล่องครับ โอเคแล้วก็ไปซื้อบอร์ดเกมครับสองอัน แปดสิบเอ็ด โอเค สวยๆผมขอเรียงบอร์ดเกมไว้ก่อนก่อนที่จะเปิดร้าน ที่ผมตามไปดูนะทุกคนเนี่ยเราเรียงอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ร้านยังไม่ต้องเปิด ก็จะไม่เสียวันไป อันนี้ที่ผมจะเปิดเอาไว้ก่อน บอร์ดเกมครับ ผมมีบอร์ดเกมอยู่ชนิดเดียวยังไม่เอาชนิดอื่นมาเลยครับเดี๋ยวค่อยขยายต่อไป อ่ะ ผมไม่ต้องเรียงได้ไหม ผมหยิบอ๋อ แล้วผมเปิดครับ ขยับนะ อุ้ยสามสิบแปดเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าเราจะมี การ์ดอะไรสวยๆให้เราได้รับชมกันบ้างนะฮะลุย อุ้ยสิบสอง เพิ่มความเร็วในการเปิดซองนิดนึงนะครับเกือบเต็มเลยด้วยกันลองดูว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะ เอ้ยก็เร็วอยู่ เหมือนเปิดในมือไม่มีอะไรดีๆเลย อือหืออือหือ โอเคเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญครับสวยงาม ชุดนี้ เดี๋ยวผมหมดสองกล่องนี้แล้วเดี๋ยวผมค่อยเปิดร้านเลยกันนะครับ เนี่ยครับบั๊กบั๊กหนึ่งเนาะที่ทำให้เรามีเวลาในการทำอะไรก็แล้วแต่ ยังไม่ ยังไม่มีหลักร้อยมานะครับมีแค่หลักสิบมานะ โอเคยี่สิบเอ็ด โอเคหกสิบสวยครับ โอเคยี่สิบเอ็ดครับ สิบครับ โอเคสิบเหรียญ อือหือ อืม เปลี่ยนกล่องบ้าง กล่องเมื่อกี้ท่วมแย่โอ้โห อือหือ โอเคสิบสองเหรียญ อืมบอกเลยว่า โอเคสิบเหรียญ สิบเหรียญมันไม่น่าดีใจแล้วทุกคน โอ้โหแย่ป่ะแค่สองกล่องเนี่ยแหละ โอเคยี่สิบสองเหรียญ พอได้การ์ดแร่ๆมา อี เอ็กซ์ พี จะขึ้นเยอะนะทุกคนนะ โอเคยี่สิบเอ็ดเหรียญ สิบเก้าเหรียญครับ โอเคยี่สิบเหรียญครับ ไม่มีหลักร้อยโผล่มาจริงๆนะเนี่ย โอ้ในกล่องพวกนี้ต้องมีการ์ดแร่ๆหายากหายากหลักร้อยบ้างดิวะ ซื้อยกคาตันแล้วนะ โอ้ย สิบเจ็ดครับ อืมอืม อืมอืมอืมเอาเรื่อง ทิ้งแม่งไหม โอเคสิบเก้า โอเคสิบเจ็ดครับ โอเคหกสิบเก้าจุดเก้าเก้าครับเจ็ดสิบ ไม่เอาหลักสิบได้ไหมเอาเป็นหลักร้อยอ่ะมีไหม การหลักร้อยโอ้ โอเคเจ็ดสิบครับก็ยังดี มุย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> หมดไปหนึ่งกล่องแล้วว่ะ น้ำตาจีไหล ยี่สิบสามโอ้สิบเอ็ด สิบเก้าครับทุกคน โอเคยี่สิบ ฮะ โอเคเก้าสิบสองครับไพโลเพกไพโลเพกครับรุ่นทอง <laughs> โอเคสิบเก้าครับ สองเมื่อกี้ได้ประมาณร้อยกว่านะยังดี สิบเจ็ดครับ นี่ หลักร้อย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  เอื้อ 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 อ่าหกสิบห้าครับ หมดเรียบร้อย เปิดร้าน เปิดร้านครับคนมารอเยอะแล้ว โอเค เคลียร์กันต่อวันนี้ผมเคลียร์ของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วมาครับพี่ชายผมไม่มีตังค์แล้วสิ โอ้โห รอก่อนได้ไหมครับขอคิดก่อนนะขอเงินก่อน มันเอาการ์ดโกสมาขายผมการ์ดผีรอก่อนได้ไหมรอตังก่อนรอตังก่อน ยังไม่พออืมยังไม่พอใจใช่ไหม เขาเรียกว่าคันไม้คันมือ ว่า ลูกค้าเกิดนะฮะ โอเค โอเคคิดตังครับ สวัสดีครับ อุ๊ยมีการ์ดมาด้วยครับ ครับ โอ้บอร์ดเกมครับ ทอนสิบเหรียญครับครับ เคลียร์เลยเคลียร์ไวเลยเคลียร์ไวเลยอ้าวไปแล้วเหรอการ์ดโอ้โห สิบสองเหรียญครับ คิดนานไม่ได้เลย สิบสามจุดสองครับพอดีครับ การ์ดหนึ่งใบครับแปดสิบสี่ครับแปดสิบสี่เหรียญขอบคุณครับ ขายดีจังหวะนี้ขายดี ไปไปไป ไป ไป หนึ่งห้า เก้าห้า แปดแปด แปดหก สิบเอ็ดเหรียญครับคุณลูกค้าครับสวัสดีครับ การ์ดสิบห้าเหรียญครับสิบห้าโอเค โอเคหกทอนหกเหรียญนะครับ ขอบคุณครับคุณลูกค้าครับ อันนี้ทอนหนึ่งเหรียญครับ มีอะไรมานำเสนอครับการ์ดเก้าเหรียญเหรอครับตอนนี้การ์ดในตลาดเก้าเหรียญผมซื้อให้ได้แค่ครึ่งราคานะครับสี่เหรียญเท่านั้น เต็มที่ สี่จุดห้า ครับเต็มที่สุดๆแล้วครับอ่ะผมให้สุดในที่สุดไม่มีให้ที่ไหนมากกว่านี้แล้วห้าเหรียญครับอ้าว แหมมีสายหัวด้วยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ ค่อยๆไปเรื่อยๆก่อนโอเคลูกค้ารอแป๊บครับ บอร์ดเกมครับบอร์ดเกมแล้วมาพอดีครับเก้าสิบครับ การ์ดใบนี้เก้าสิบครับ ครับ บอร์ดเกมหมดปะเนี่ยสามสิบสองครับ โอเคบอร์ดเกมเราจะหมดครับเดี๋ยวเราต้องสั่งบอร์ดเกมมาอีกนะ โอ้เมื่อกี้บ่นไม่มีใครซื้อนะครับขอบคุณนะครับที่ซื้อหนึ่งร้อยแปดเหรียญพอดีครับ ทอนสิบหกเหรียญครับ ขอบคุณครับ เราสั่งบอร์ดเกมมาอีกเราต้องเปิดบอร์ดเกมอันนี้สักลายเส้นหนึ่งไหมเอาภาคหนึ่งภาคสองมาเลยกันเลยอย่างละหนึ่งอย่างละสองไปเลยโอเคมันขายกำไรได้เท่าตัวนะครับบอร์ดเกม บอร์ดเกมกำไรเท่าตัวเลย สวัสดีครับซื้อซองทอนเจ็ดเหรียญครับห้าหกเจ็ดจุดห้าครับ ครับ โอเคเอาบอร์ดเกมมาก่อน นี่บอร์ดเกมภาคสองครับ ไปชั้นล่าง ตั้งราคาบอร์ดเกม บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ต้องเป็นสามสิบแปดบาทครับ โอเคสเปรย์สิบเอ็ดบาทครับ ทอนสี่เหรียญ ครับ ลูกเต๋าครับอืมลูกเต๋าลูกเดียวครับสิบหกเหรียญครับ ตอนนี้เงินเราก็ยังชิวๆอยู่นะก็การ์ดยังขายได้อยู่ก็ขายพวกนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เปิดการ์ดไปเรื่อยๆก่อนตอนสามสิบสองครับสามเอ็ดสามสองครับไป ผมต้องขยายร้านอีกนิด หนึ่งร้อยสี่สิบพอดีครับโอ้โหซื้อแค่นี้ครับเฮ้ยมีการ์ดโอ้โหโอเคเก้าเหรียญครับ อืม ผมจะขยายร้านอีกห้าร้อยเหรอ กดไปเลยอย่าคิดมากโอเคมันจะได้มีช่องว่างตรงนี้นะทุกคนนะช่องว่างตรงนี้เราก็จะคิดคิดตังค์กัน <laughs> โอเค ทอนสี่เหรียญครับ ครับเออ โอเคเดี๋ยวผมเอาของเบตเตอร์เลตมาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าอ่าของเบตเตอร์เลตเราจะอยู่ตรงนี้เอาชั้นนี้ โอเค มาแล้วครับ เอ่อสามสิบสองครับสามสิบสองโอเค คนต่อไปครับเชิญครับเฮ้ยโอ้ทำไมมันเหม็นน่ะแป๊บนึงนะทุกคนลูกค้าครับ อือหืออือหือของหมดเหรอ ก็ไม่หมดนี่อ่าการ์ดนี้เจ็ดสิบเหรียญครับ โอเค หนึ่งร้อยสามสิบเหรียญพอดีครับ อีกหนึ่งชั้นนะเดี๋ยวผมซื้อชั้นอีกหนึ่งชั้นแล้วกันเอามาเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว จัดไป โอเค คิดตังค์ให้ลูกค้าก่อนนะครับ ทอนสามเหรียญ สี่สิบเซน ครับ บอร์ดเกมครับสามสิบห้าทอนห้าเหรียญครับครับ โอ้จ่ายบัตรเครดิตด้วยห้าเหรียญเอง เก็บครับ โอเค ทอนแปดเหรียญครับ ครับ อู้บอร์ดเกมหมอบอร์ดเกมเลยนะครับนี่หนึ่งร้อยสิบสี่ครับ โอเคครับ อ่ะ โอ้ยสวยปิ๊งโอเคแปดเหรียญครับทอนแปดเหรียญไม่ใช่แปดเหรียญ ครับลูกเต๋า ลูกเต๋าน้ำเงินหมดครับนี้บอร์ดเกมไม่ใช่ไม่ใช่บอร์ดเกมอันนี้ แป๊บนึงครับคุณลูกค้ามาแล้ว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 การ์ดครับอ๋อนึกว่าการ์ด โอ้ใบเดียวนะครับทอนห้าเซนครับ ครับ บอร์ดเกม เพราะว่าเดี๋ยวบอร์ดเกมผมไปไว้ตรงนู้นดีกว่าวะตรงนี้ดีกว่าบอร์ดเกมบอร์ดเกมโอเคมีแค่หนึ่งครับ ผมลงบอร์ดเกม ผมสั่งบอร์ดเกมเพิ่มหนึ่งอัน เอามาด่วนครับอันนี้ยอมเสียค่าส่งครับก็ไปเติมเลยครับรอสักครู่ครับคุณลูกค้า ผมก็ทิ้งกล่องเลยครับ อ่ะโอเค เคเคลียร์เดี๋ยวเย็นนี้จัดร้านอีกทีหนึ่งครับ อุ้ยเจ็ดสิบสามครับพอดีครับ อุ้ยการ์ดหมดอ่ะ ออกมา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  ใส่ไป อืม เจ็ดสิบห้าครับ สี่สิบแปด เก้าครับ นิดนึงนิดนึงสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นิดนึงครับช่วงนี้ ร้อนตังครับ เลขกลมๆครับเลขกลมๆหืม ยี่สิบห้าครับ เราสักครู่นะลูกค้าขอตั้งราคาก่อนยี่สิบห้าเช่นเดียวกันครับนี่ โอเคอู้เอาการ์ดครับได้เลยการ์ดหนึ่งใบครับเจ็ดสิบห้าครับ พอดีครับ อู้บอร์ดเกม สวยงามครับพอดีครับเก้าสิบครับมาครับคุณลูกค้าอ่า หกสิบสองเหรียญทอนสามสิบแปดครับสามสิบห้าสามหก เจ็ดสิบแปดครับครับว่าไงพี่ชายพี่ชายมีการ์ดหนึ่งพันมาขายผมเหรอโอ้ผมขอเจ็ดร้อยได้ไหมการ์ดนี้โอ้โหการ์ด rare นะครับเขาจะขายให้เราไหมเจ็ดร้อยครับไปเอาผมให้แปดร้อยด้วยกันขอกำไรสองร้อยนิดนิดนึงโอเค แต่ประเด็นคือผมจะขายออกเมื่อไหร่ล่ะ นี่นะครับอันนี้คือการ์ด หนึ่งพัน โอ้เงาแวบๆสวยๆเลยดูดิ สูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสามห้าศูนย์ อื้อหือ ลุ้นไปอ่าโอเคสามทุ่มแล้วมีบอร์ดเกมเดี๋ยวเราสั่งบอร์ดเกมกับซองบอร์ดเกมกับซองก่อนอ่ะบอร์ดเกมอันนี้สองอันมามาเลย ซองหนึ่งซองซองส้มสองส้มร้อยกว่าบาทว่ะไม่พอแน่ๆเลยว่ะโอเคได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งบอร์ดเกมใส่อันนี้ก็จบแล้วก็เกมมันมีแค่สองกล่องเองวะ ยังเหลือเต็มลูกเต่าน้ำเงินยังเหลืออยู่ยังไม่ต้องครับอันนี้ ใส่เต็มก่อน โอเคหมดบอร์ดเกมอีกสองอันอันนี้เก็บไว้เป็น spare โอเคประมาณนี้จบวันครับ วันที่สิบเอ็ดละ วันนี้เราติดลบนะครับคนเริ่มเข้าเยอะขึ้นนะครับจากสี่สิบห้าเป็นห้าสิบแปดแล้วนะครับตอนนี้ไปวันถัดไปครับ โอเคเปิดเลยไม่ต้องรอแล้วนะครับรอลุ้นการ์ดนี่จะขายออกหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้ผมไม่มีเงินแล้วนะ มาต่อไป อี พี นี้การ์ดจะเปิดเยอะนิดนึงนะทุกคนนะเพื่อที่จะอัพเลเวลด้วยแล้วก็หาเงินด้วยนะครับ มันเป็นการหาเงินที่เร็วพอสมควรแต่ก็ใช้เวลา เยอะพอสมควรเช่นเดียวกัน เพราะตอนนี้เราไม่ได้จ้างลูกน้องนะเลยทำให้เราไม่ค่อยมีเวลาเปิดเท่าไหร่ เฮ้ยมีคนไปสนใจกันนู้นนี่ โอเคเคลียร์ลูกค้าก่อนครับสามสิบหกครับโอเค มาครับบอร์ดเกมนี่ออกเยอะจังเว้ยทอนหกเหรียญครับ โอเคทอนหกเหรียญครับ ลูกเต่าครับลูกเต่าทอนสามเหรียญนะครับ ครับลูกเต่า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  เติมเลยเติมเลยเดี๋ยวได้กล่องทิ้งครับ อ่ะโอเค ลูกค้า สิบเอ็ดเหรียญครับลูกค้า สิบเอ็ดเหรียญ <laughs> งงงง วันนี้การ์ดยังไม่ขายไม่ออกนะครับ สองเหรียญครับวางเลยครับโอ้การ์ดออกแล้วยี่สิบหกสิบหกเหรียญครับไปขอบคุณครับ แพงไปหน่อยเหรอไม่ ไม่น่าจะแพงแน่ สิบแปดเหรียญครับ มา สักนิดนึงนะ ลูกค้าไปเลือกของก่อนก็ได้ครับไม่ต้องรอครับ แป๊บนะครับลูกค้าขอเจ้าของร้านเสี่ยงดวงบ้างนะครับ จังหวะนี้โอ้โห เอ๊ะเห โอ้โห โอเคเรียบร้อยจมจม แปดเหรียญครับครับ คนต่อไปครับเชิญครับการ์ดครับยี่สิบหกเหรียญครับ สวัสดีครับ คนต่อไปครับโอ้ยการ์ดอีกแล้วครับยี่สิบเก้าเหรียญครับทำไมซื้อน้อยจังครับ โอเคคนต่อไปครับลูกเต๋าเหรอ อ่ะสวัสดีครับโอเคผมสั่งซื้อกล่องเอ้ยผมเปิด license ไปแล้วเหรอเออผมสั่งซื้อกล่องนี้ได้สั่งซื้อกล่องนี้สองอันได้โอเคมา โอเค หมดเกลี้ยงเลย ของเล็กครับ แล้วก็เหลือไว้หนึ่งกล่องอันนี้เก็บสต็อกไว้ครับ โอเคพี่ชาย สามสิบทอนสี่ครับ ครับคนต่อไปครับ บอร์ดเกมอีกแล้วสี่สิบห้า โอเคครับบอร์ดเกมอีกแล้วสามแปดสามแปด ครับ พี่ชายคนต่อไปครับบอร์ดเกมอีกแล้วเหรอบอร์ดเกมขายดีเว้ยสี่สิบห้า ว่าไงครับพี่ชายเสื้อเขียวอ๋อโทษทีนะครับพอดีทางร้านไม่รับการ์ดที่ราคาต่ำกว่าสิบเหรียญนะครับโทษทีนะครับ อ๋อผมต้อง ย้ายบอร์ดเกมมาไว้ตรงนี้ อ่าผมเอาราคาราคาออกก่อนจะได้รู้ว่าไม่มีอะไรโอเคบอร์ดเกมอยู่ตรงนี้นี่นี่คืออะไร อ๋อบอร์ดเกมนี่ โอเค คิดตังค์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 ลูกค้าก่อน ไม่มีการหนึ่งใบครับลูกค้าหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้าครับ โอเคขอบคุณครับลูกค้าไปไหนไม่ได้เลยเว้ย ทอนสี่เหรียญ สี่เหรียญครับขอเติมการ์ดหน่อย สามการ์ดครับหนึ่งสองสามครับอันนี้ยี่สิบห้าเหรอ โอเค ยี่สิบห้าเหรียญครับ อันนี้ ยี่สิบสี่เหรียญครับ แพงนิดนึงแพงนิดนึงโอเคอันนี้ยี่สิบห้าครับอ่ายังมีคนซื้อ พี่ เอาจริงดิหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเลยนะโอ้ยขอบคุณมากเลยครับเรากำไรประมาณสี่ห้าร้อยเหรียญนะครับ โอเคหนึ่งพันสามร้อยเข้าเต็มๆครับทุกคน อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเคลียร์มุมนี้ก็กำลังสวยๆนะ ผมไม่อยากจะ โละมุมขายของทิ้งเลยอะแต่มันขัดตา โอเคครับทอน สิบสองจุดห้า ครับ สิบสองจุดห้า ครับโอเคขอบคุณครับพี่ชายโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ หรือว่าไปดูเอลกับพี่พี่สาวคนนี้ก็ได้โอ้โหไงเราตั้งอันนี้อีก เรายังมีอยู่ สามใบครับ หนึ่ง สอง สามใบนี่ตั้งราคาใหม่ครับ ยี่สิบสามเหรียญครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากราคาตลาดครับยี่สิบสามเหรียญเช่นเดียวกันครับไปสวัสดีครับพี่ชายสองกล่องเนาะ ไป ทอนยี่สิบแปด ขอบคุณครับ คิดตังคิดตังคิดตัง ผมว่าผมต้องเริ่มจ้างใครสักคนแล้วเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะกันนะสามสิบสองเหรียญครับบอร์ดเกมเราหมดผมเหมาบอร์ดเกมมาก่อนผมเปิด license บอร์ดเกมเนี่ย license ลิขสิทธิ์อีกหนึ่งอันเลยแล้วกันแล้วก็สั่งมาอย่างละสอง สต็อกไว้ สั่งเลย โอเคคิดตังค์ให้พี่พี่สาวนะ โอเคพี่สาว สิบเหรียญพอดีครับ คนต่อไปครับ การ์ด ยี่สิบห้าเหรียญครับพอดีครับ ผมขอเรียงของไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน อ่า โอเคขอคิดตังค์ก่อนนะครับ ลูกเต๋าบวกหนึ่งกล่องห้าสิบสองเหรียญครับ โอเค คนต่อไปครับ โอ้ยถูกๆเลยสิบสองเหรียญครับ ทอนหกเหรียญห้าหกเหรียญครับครับ สิบเอ็ดเหรียญครับสิบเอ็ด โอเค บอร์ดเกมอีกหนึ่งอันครับ บอร์ดเกมมาเฟีย work ครับ มาเฟียทำงานนั่นเอง มาเฟีย มาเฟียอีกอันหนึ่งครับ โอเค โอเคเรียบร้อยตั้งราคามาเฟียครับ มาเฟีย ราคาตลาดบวกเอานะสี่สิบสามออกผมว่าครับบวกนิดหน่อย ภาคหนึ่งภาคสองโอเคบอร์ดเกมเราเรียบร้อยอุ้ยลูกเต๋าน้ำเงินหมดครับลูกเต๋าน้ำเงินครับขอลูกเต๋าน้ำเงินหนึ่งหนึ่งชุดครับลูกเต๋าน้ำเงินหนึ่งชุดครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง โอเคขอเช็ค ขอเช็คเช็คบิลให้เจ้านี้ครับแปด โอเคครับผมครับ ขอเลี้ยงของก่อน ลูกเต๋าน้ำเงินหมด สิบหกลูกครับ โอเคพอดี พอดีสองช่องครับ เปิดไฟไฟให้ลูกค้าก่อน เวียนหัวแน่นะคนนะเมาส์มันไวเมาส์มันไว โอเคพอดีครับ อันนี้บอร์ดเกมครบโอ้มุมนี้สวยงามมาก ถ้าไม่มี ไออันเนี้ยเพราะว่า อันเนี้ยเอาไว้นี่ดีกว่า ไว้ได้แค่ตรงนี้ที่เดียวว่ะ โอเคไม่เป็นไร วางไว้ก่อนอ่ะคิดตังคิดตัง เดี๋ยวค่อยจัดคืนนี้ครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ทอนแปดเหรียญ ครับคนต่อไปครับ อุ้ยการ์ดออกด้วย ทอนหนึ่งเหรียญครับครับ ว่าไงพี่ชายพี่ชายแว่นดำ อ๋อพี่ชายแว่นดำครับพอดีทางร้านไม่รับการ์ด ที่ราคาต่ำกว่าสิบเหรียญนะครับขอโทษทีนะ เต่าแดงครับไป สามสิบแปดเหรียญโอเค โอเคครับพี่ชายมา สี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับพี่ชาย ครับกัดหน้าเชิญใหม่นะฮะสเปรย์เรายังทำงานได้ดีอยู่นะครับเราก็เอาเหมือนหนึ่งสเปรย์ครับ ยัดเข้าไป โอเค สวัสดีครับพี่ชายยี่สิบเหรียญ พี่ชายว่าไงเอาอะไรมาขายให้ผม อ่าเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เราไม่รับการ์ดที่ราคาต่ำกว่าสิบเหรียญนะครับขอโทษทีนะ ขายการ์ดผมขายการ์ด ยี่สิบเอ็ดครับ โอเคยี่สิบสาม โอเค โอ้บล็อกบล็อกนี้หมดว่ะ โอ้โห ทอนสิบเก้าเหรียญครับสิบห้า หก เจ็ด แปด สิบเก้าครับ อ่าขอเปิดสักหน่อยนะ ช่วง ช่วงรอคนออกครับ โอเค สิบสี่จุดสี่ ครับยังได้อยู่แต่มันต้องหลักร้อยแล้วป่ะ โอเคได้อีกสิบเจ็ดครับกำลังสวยๆ น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมเรียงเรียงของให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าอันนี้หนึ่งกล่องอันนี้หนึ่งกล่องอันนี้หนึ่งกล่องอุ้ยการ์ดม่วงการ์ดม่วงได้แล้วอ่ะทุกคนผมเปิด แล้วก็เอามาหนึ่งกล่องจัดไปหนึ่งไม่พอต้องสอง โอเค เอามา ซื้อมา แล้วก็จ่ายบิน จ่ายไป ตังหมด โอเคผมขอเคลียร์ร้านรอพี่ชายสองคนนี้ทำไมไม่มานั่งเล่นด้วยกันนะนั่งห่างกันเพื่อ อันนี้ของเก่าครับ โอเคเหลืออีกอันหนึ่ง แม่เมยอันนี้การ์ดใหม่ครับไว้ก่อน ก็อันนี้ อันนี้ก็การ์ดใหม่เอ้ยมันสั่งมาเยอะจังวะอันนี้การ์ดเขียวครับเอ้ย <laughs> การ์ดเขียวอะไรการ์ดส้ม ยัดเข้าไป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  อืมอืม โอเคสินค้าหมดครับ อันนี้การ์ดสีฟ้า การ์ดสีฟ้ายัดเข้าไปเหมือนกัน เดี๋ยวเมาเดี๋ยวเมา เอาทีละทีละ step โอเคเต็ม shelf ผมต้อง มีอีกหนึ่ง shelf เพื่อที่จะเอาไว้การ์ดม่วงครับอีกหนึ่ง shelf ของผมต้องอยู่ตรงไหนนะทีเนี้ยแต่ไม่มีตังค์ครับการ์ดม่วงทิ้งไว้นี่ก่อน โอเค อี พี นี้เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนดีกว่านะทุกคนเราเริ่มได้การ์ดดีๆเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้เราก็ได้การ์ดราคาเท่าไหร่วะห้าร้อย ห้าร้อยกว่ามาแล้วนะครับแล้วก็เราได้ซื้อการ์ดราคา หนึ่งพัน กว่าแล้วก็ออกไปแล้วด้วยนะครับถ้าก็ว่าเราเปิดเองตอนนี้เราจะอยู่ประมาณห้าร้อยยังไม่มีการ์ดหลักพันโผล่ขึ้นมาให้เราได้เห็นนะครับ แต่เราได้มีโอกาสได้ขายการ์ดหลักพันไปแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงตามต่อ อี พี ต่อๆไปนะครับใครมีข้อแนะนำยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ตาม Everything เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับร้าน Everything ทุกสิ่งทุกอย่างเจอกันใหม่ อี พี หน้า See you.